3 วิธีพัฒนาการพูดแบบก้าวกระโดดค่ะ โค้ชหลินลินดานะคะ Executive Coach ที่จะพัฒนาให้คุณพูดอะไรใครก็เชื่อค่ะ เรามีวิธีอยู่ 3 วิธีถ้าคุณอยากจะพัฒนาเรื่องการพูดแบบจริงจังเลยนะ อย่างแรกคุณจะต้องกล้าที่จะรับฟัง feedback และก็ต้องเรียกร้องหิว feedback อยากจะกิน feedback จริงๆนะคะ หมายความว่าเราอยากจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำออกไปมันดีหรือไม่ดี เราเห็นตัวเองยังไง มันก็เห็นได้แค่มุมเดียวค่ะ ไปถามลูกค้าเราคนที่ฟังเราเขารู้สึกยังไง ว่าอะไรบ้างที่เราจะพัฒนาได้ อย่างแรกเนี้ยเปิดใจรับฟัง feedback อย่างที่สองพวกเราทุกคนเนี่ยจะเป็นอะไรส่วนมากมันมาจากที่เรามีประสบการณ์กับอะไร เวลาที่เราได้ยินได้ฟังได้อยู่ได้เห็นมันจะซึมซับเข้ามาเป็นตัวเรา เพราะฉะนั้นการเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในชั้นบรรยากาศหรือในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยคนที่เราชอบสิ่งที่เราอยากได้ยิน เราก็จะเป็นแบบนั้นโดยปริยายค่ะ แบบที่ 3 ก็คือเมื่อเรารู้แล้วว่าจุดอ่อนของเราคืออะไร เวลาเราได้ยิน feedback ว่ามีคนพูดว่าเราพูดเร็วเกินไปนะ เธอพูดไม่มีสระเลย ไม่มีควบกล้ำเลย เมื่อเราได้ยินว่าสิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงมีอะไรบ้าง ให้เราตั้งใจแล้วก็พัฒนาแต่ละเรื่องนั้นแบบจริงจัง เช่น เตือนตัวเองว่าพูดให้ช้าลงนะ หยุดบ้างนะ อะไรก็แล้วแต่ค่ะ การแก้ปัญหาประเด็นเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละค่ะ ที่จะทำให้การพูดของคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายเลย